สวัสดีครับ พามาชมกล้วยแดงอินโดตอนกลางคืนนะครับ นะฮะพอดี ฝนตกนะครับ ฝนตกแล้วก็เพิ่งจะหยุดตก นะฮะก็เลยออกมา ดูกล้วยนะครับ มาดูสวน นะฮะ ออกมาชมสวนตอนกลางคืนนะ เวลาตอนนี้ก็ 2 ทุ่มกว่า นะครับ ก็เลยหยิบโทรศัพท์ นะมาถ่าย วิดีโอลงให้พี่น้องได้ดูชมนะครับ ต้นนี้ถือว่าสวยมากนะครับ ดูนะฮะแดง นะฮะแดงลายสลับ เขียว อย่างนี้นะฮะ โอ้โหต้นนี้ถ้าอยู่ในช่วงแพงๆนะครับต้นนี้ต้องหลักแสนแน่นอน นะฮะ กล้วยแดงอินโดเป็นกล้วยที่สวยนะครับ สวย ปลูกไว้ในสวนนี่ ดูสวยมากนะครับ สวย นะฮะเป็นไม้ฟอกอากาศนะครับ อีก ชิ้นหนึ่งอีกชนิดหนึ่งนะครับ ใครยังไม่มีนะครับ ใครยังไม่มี ปลูกที่บ้านก็สามารถติดต่อมาได้นะครับ นะฮะกล้วยแดงอินโด เรามีต้นเล็กๆแบ่งปันพี่น้องอยู่นะ ครับ ต้นนี้ก็ถือว่าสวยเลยนะฮะตอนนี้ก็มีหน่อ นะครับ มีหน่อโผล่มาอยู่นะครับนี่ นะครับ ก็ พอหน่อโตปุ๊บเราก็จะนะฮะแยกชำใส่กระถางไว้ หาก ใครชื่นชอบก็ทักมาได้นะครับ สวนเราอยู่ที่ บุรีรัมย์นะฮะ แต่ถ้าอยู่ต่างจังหวัดเราก็ส่งไปรษณีย์ให้นะครับ นะฮะส่งไปรษณีย์ให้ นะครับ นี่กล้วยแดงอินโดนะครับ สวยมากครับ นะฮะชื่นชอบก็ทักไลน์มาได้ 0887894956 นะครับ หรือโทรมาเลยก็ได้นะครับ เรามีชำไว้ อยู่นะครับ นะฮะ สวยมาก ครับ จบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ